สวัสดีค่ะ พบกับชาบูรถีบนะคะ วันนี้เรามีละครดีๆตอนจบมานำเสนอค่ะ เป็นละครเรื่องฟันทองค่ะ
ที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่
เอ็งได้เล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับหมูและทุกเมนูที่เกี่ยวข้องไปหมดแล้ว เอ็งมีคำตอบแล้วใช่หรือไม่
หม่อมฉันขอยืนยันคำตอบเดิมว่า หม่อมฉันไม่เลือก
งั้นข้าก็ขอยืนยันคำเดิมว่าประหารชีวิตอีฟันทอง
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้